มิตรภาพยังคงสวยงาม 7 อดีตคนเคยรักกันที่แม้ในอดีตนั้นจะเคยคบหากันหรือว่ามีใจให้กัน แต่เมื่อถึงวันหนึ่งที่ต้องเลิกราหรือแยกทางกันไป ก็ยังคงมีความเป็นมิตรภาพความเป็นเพื่อนยังคงอยู่ จะมีคู่ไหนกันบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 7 บีมโดนัท เปิดกันด้วยที่กระแสตอนนี้ที่ทำเอาน้ำตาท่วมจอกันเลยทีเดียว เมื่อบีมกวีได้มาเป็นซุปตาหน้ากำแพงในรายการร้องข้ามกำแพง โดยมีนักร้องหลังกำแพงคืออดีตนางเอกสาวโดนัทมนัสนันที่ทั้งสองหลังได้เจอกันนานก็สวมกอดกันในทันที พูดถึงเรื่องราวอดีตของกันและกัน จนบางครั้งทั้งบีมและโดนัทถึงกับน้ำตาคลอกันเลยทีเดียว หลังรายการจบไปแล้วแฟนคลับในยุค 90 ต่างก็ได้รู้ความจริงที่ค้างคาใจกันมานาน ว่าเมื่อก่อนแฟนคลับคิดว่าแดนกับโดนัทได้คบกัน แต่ความจริงแล้วไม่ใช่แดนแต่คือบีมต่างหากที่สมัยนั้นแฟนคลับยังไม่เปิดรับการที่ดาราศิลปินมีแฟนทำให้ทั้งสองอาจต้องปิดข่าวนั้นไปและห่างหายกันไปในที่สุด การที่มาเจอกันในครั้งนี้เหมือนได้เป็นการปลดปล่อยทุกเรื่องที่ผ่านมาทำให้ได้เห็นว่ามิตรภาพนั้นยังคงสวยงามอยู่เสมอนั่นเอง อันดับที่ 6 เต้ย เป๊ก อเล็ก และอเล็ก นักแสดงสาวที่ยังโสดไม่มีใคร แต่เรื่องอดีตความรักของเธอนั้นก็เรียกได้ว่าคบใครไม่เคยขัดแย้งหรือมีปัญหากับใครตามมาทีหลัง อย่างคนแรกก็คือหนุ่มเป๊กที่เป็นแฟนคนแรกในวงการบันเทิงของสาวเต้ย แต่สุดท้ายก็ต้องเลิกกันไป ซึ่งปัจจุบันหนุ่มเป๊กก็ได้แต่งงานกับนักร้องสาวนิวนภัสสรแล้ว ในวันแต่งงานเต้ยเองก็ยังไปร่วมงานแต่งด้วย ถัดมากับหนุ่มอเล็กเรนเดลอดีตคู่รักสายสิ่งแวดล้อมที่แม้จะเลิกกันไปแล้ว แต่กิจกรรมและโครงการต่างๆที่เคยทำเอาไว้ตอนคบกัน ปัจจุบันก็ยังคงทำด้วยกันอยู่ และยังคงเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน ถัดมากับรักครั้งสุดท้ายของสาวเต้ยก็คือหนุ่มอเล็กธีรเดชที่แม้ความสัมพันธ์เหมือนจะไปได้ดี แต่สุดท้ายก็ต้องแยกทางกันไป แต่ความเป็นเพื่อนนั้นยังคงอยู่ แม้ปัจจุบันอาเล็กจะเดินหน้าจีบสาวโบอยู่แล้วในตอนนี้ แต่เต้ยกับโบก็ไม่ได้มีบาดหมางกัน ยังคอมเมนต์หากันอยู่บ้างในบางครั้ง เรียกได้ว่าสาวเต้ยไม่ว่าจะเลิกกับใครไป ก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาให้ทุกข์ใจทีหลังได้เลยจริงๆ อันดับที่ 5 ต่ายทิม แม้จะเลิกราและหย่าร้างกันไปแล้วนั้น แต่ความเป็นครอบครัวก็ยังคงอยู่สำหรับต่ายชุติมาและทิมพิธาที่ทั้งสองยังทำหน้าที่พ่อแม่ให้ได้ดี มักจะได้เห็นภาพพ่อแม่ลูกสุดอบอุ่นอยู่ด้วยกันเสมอ ทั้งสองยังคงเป็นกำลังใจและคอยแสดงความยินดีกับลูกสาวทุกความสำเร็จ และอยู่ข้างๆลูกสาวไปด้วยกันแม้จะเลิกกันแล้วก็ตาม อันดับที่ 4 มะนาวตอง อดีตคู่รักที่หลายๆคนนั้นแอบลุ้นให้ return กันหนักมากของนักแสดงสาวมะนาวสอนศิลป์และนักฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างตองกวิน ที่ทั้งสองหลังจากคบหากันมานานหลายปีก็ได้ลดสถานะลงเหลือเพียงแค่เพื่อน ซึ่งในวันงานอำลาการจากไปคุณพ่อของตองนั้นมะนาวก็ได้ไปร่วมงานแถมยังมีภาพที่ทั้งสองสวมกอดให้กำลังใจกันจนหลายๆคนนั้นแอบลุ้น return กันหนักมากแต่มะนาวก็บอกชัดเจนแล้วว่าขอโฟกัสแค่เงินกับงานเท่านั้นก็พอ อันดับที่ 3 เอแตงกวา อดีตสามีภรรยาที่แม้จะมีลูกด้วยกันแล้ว1คน แต่แม้จะรักกันต่อในสถานะเดิมไม่ได้แล้วนั้น ก็ยังคงเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน อยู่ชายคาเดียวกัน เหตุผลที่ต้องมาอยู่ด้วยกันนั้น เป็นเพราะต้องทำหน้าที่พ่อกับแม่ช่วยกันเลี้ยงลูกชาย ซึ่งปัจจุบันแตงกวาเองก็ได้เปลี่ยนลุคใหม่จากสาวสวยมาเป็นสาวหล่อ เรียกได้ว่าบ้านนี้กลายเป็นมีแต่สุดหล่อกันทั้งบ้านเลยทีเดียว อันดับที่ 2 เพชรจ้านิวเคลียร์ ถึงแม้จะคบหากันมานานขนาดไหนและมีลูกด้วยกันมาแล้วก็ตาม แต่ความสัมพันธ์แบบสามีภรรยานั้นมันก็ไปต่อไม่ได้จริงๆ ทำให้ทั้งสองต้องตัดสินใจเซ็นใบหย่ากัน แต่ทั้งสองก็ยังคุยกันได้ ทำหน้าที่พ่อและแม่ด้วยกันทั้งคู่ แบ่งเวลาช่วยกันเลี้ยงลูกชาย แต่ถึงแบบนั้นแฟนคลับหลายคนก็แอบเชียร์ให้ทั้งสองกลับมา return กันหนักมาก บอกเลยว่ากองเชียร์ของทั้งสองนั้นมีไม่น้อยกันเลยทีเดียว อันดับที่ 1 ฟุกโบ ยกให้เป็นที่สุดเลยก็ว่าได้สำหรับอดีตคู่สามีภรรยาอย่างฟุกเกิกพลและโบชยาดาพอแม้ทั้งสองจะเคยรักกันในความสัมพันธ์แบบนั้นและมีลูกชายมาแล้วอย่างน้องอาชี1คนแต่ก็ได้เลิกรากันแต่ไม่เคยเลิกเป็นเพื่อนกันทำหน้าที่พ่อและแม่ของน้องอาชีได้ดีเป็นอย่างมากจนน้องอาชีเติบโตมาอย่างดีมีคุณภาพทางสาวโบเองก็ได้มีรักครั้งใหม่และแต่งงานด้วยกันแล้วหนุ่มฟุกเองก็ได้ไปร่วมงานยินดีอีกทั้งทางฝั่งฟุกเองก็ได้แต่งงานและมีลูกสาวสุดน่ารักกับสาวนาตาลีแล้ว1คนทางสาวโบเองก็ยังไปร่วมแสดงความยินดีและไปช่วยเลี้ยงทั้งสองครอบครัวมักจะนัดไปเที่ยวและทานข้าวด้วยกันอยู่บ่อยครั้งทำให้น้องอาชีไม่เคยเหงาจนกลายเป็นครอบครัวหรรษาที่อบอุ่นมากเลยล่ะจ้า